สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนคลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาว VIP กับสามัคคี VIP นะคะ ประจำวันที่ 17 กรกฎาคมปี 66 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะ สำหรับลาว VIP 0 กับ 3 5 กับ 8 30 33 35 38 80 83 85 86 88 89 นะ 0 3 3 5 8 2 3 8 2 953 เนาะ จับคู่ก็ 0330 0 0550 0880 3883 นะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปสามัคคี V 8 กับ 1 6 กับ 9 80 81 85 86 89 10 13 16 18 19 168 815 169 135 จับคู่ก็ 8118 6996 1991 เนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ จับคู่ลุ้นด้วยกันนะคะเนี่ยมันจะมีเสียงหมาเห่าอยู่เด้อ หมามาเห่าหน้าบ้าน สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ อย่าลืมเด้อลาว VIP ลาวพัฒนาลาวเฉพาะกิจมันมาแนวทางเดียวกันนะ สามัคคีกับสามัคคีวีนะคะ โชคดีทุกคนค่ะอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยเด้อ ห่างหายไปนานเลยนะเนี่ย สวัสดีค่ะ